눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한.
ค้อนะครับ ตอนนี้เราได้ถึงที่พักแล้ว ห้อง White House นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะไปไปดูกัน ดูบรรยากาศก่อน ชูวิวนะวิว อันนี้ห้อง White House นะครับ พักกันราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับสองพักได้สูงสุด สี่ คนนะ แต่เราพักกันแค่ สอง คน มาเดี๋ยวไปดูกันทีละอย่าง มีอะไรบ้าง เพิ่งถึงเมื่อกี้เลยนะ ยังไม่ได้อะไรมาก นี่กระจก มาดูก่อน ดูนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็มีสิ่งอำนวยนะ พวกที่ทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆเนาะโอเคป่ะดูต่อ มีรองเท้าให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดตัว อันนี้น่าจะอันนี้ไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เย็น โอ้มีน้ำให้สี่ขวด มีไวน์ด้วย แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวลองถามเขาดูอีกทีนึงนะครับ ก็ตะเกียง อันนี้เราซื้อขนมมา อันนี้ที่นี่เขาไม่ให้เอาเครื่องดื่มข้างนอกเข้ามานะครับ ถ้าเป็นพวกขนมมาได้ แต่ว่าพวกที่เป็นอุปกรณ์ทำอาหารต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้ทำที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ค่อนข้าง private นิดนึง มีมีพื้นที่ที่เป็นแบบวิวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะส่วนตัวของที่นี่นะครับของมีโซฟา อันนี้เหมือนเป็นของมาเชลนะแต่เขาติดเป็นของ Area ยี่สิบเอ็ด ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่ายังไม่ได้ลองนะครับ มีพัดลม มามาดูเตียงก่อน เตียงก็เป็นห้าฟุตนะครับ queen size เนี่ยถ้าเรามาสี่คนเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยมันมีบันไดเห็นไหมครับมันนี้ก็สามารถพักข้างบนได้อีกสองคนนะครับ แล้วก็อันนี้มีก็มีที่นั่งเล็กๆอีก ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิวข้างนอกกัน นี่มีปูอ่าง โอ้อ่างโอเคนะ นี่ดูวิวดูวิวได้ ดูดูวิวกันนี่ถ้าเรามาเนี่ยเราจอดรถตรงนู้นนะครับ แล้วก็อันนั้นเป็นพักที่พักแบบชื่อฟิน A กับฟิน B เราตอนแรกเราจองที่นู่นแต่เรา เขาเต็มก่อนเราก็เลยไม่ได้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ได้ห้องที่เป็นบ้านแทน ดูวิวดูวิวครับ มุมนี้ ผมว่าโอเคนะวิวอะ นี่ข้างนอกโชว์อีกส่วนหนึ่ง มันมีเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับสำหรับคนที่มากันสี่คนเนี่ยแล้วอยากกินข้าวดูบรรยากาศวิวข้างนอกห้องอื่นไม่มีอย่างนี้นะครับห้องนี้มีนะห้อง White House ก็จะมีเป็นโต๊ะเก้าอี้นะดูกัน โต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีกาแฟแคปซูล ที่กินกาแฟเนี่ยเป็นแก้วสตาร์บัคด้วยนี่ เฮ้ยนี่แคปซูลสตาร์บัคด้วยนะ โอ้ ลงทุนอยู่ มีเตาเตาแก๊สที่เป็น แคมปิ้งด้วยนะครับ จัดว่าโอเค วิวดีด้วย ที่นี่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาแจ้งผมมาเมื่อกี้พนักงานบอกว่าฝนไม่ตก แทบไม่ค่อยตกเลยมุมตรงนี้ครับก็จะไม่ค่อยโดนฝนต่อให้ข้างล่างตลอดทางที่มาเนี่ยมันมีฝนนะแต่ว่าตอนขึ้นมาบนนี้คือแทบไม่มีฝน ถ้ามีเขาบอกเขามีปล่อยๆเนี่ยอย่างตอนเนี้ย อากาศจะครึ้มๆน่ะแต่ว่าเขาบอกว่าแทบไม่ตกเลยที่เนี่ยเออแปลกดี ให้ให้ดูวิว ชนะ ดูเห็นหมอก วิวที่นี่จะค่อนข้างส่วนตัวนะครับ อาจจะเป็นเพราะมุมตรงนี้มันแพงแล้วก็ ตรงเนี้ยเขามาจับจองก่อนนะครับแล้วก็ไม่ ไม่มีแบบชุมชนอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ นี่ให้ดูวิว โออะจัดว่าโอ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวเราตอนเย็นเนี่ยเราจะทานอาหารกันที่นี่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองสั่งมาแต่แล้วก็ตอนเย็นที่นี่ก็จะมีให้สั่งเป็นชาบูนะเดี๋ยว ทั้งอาหารการกินต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูตอนที่ได้มาว่าเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันรีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย ปกติที่นี่เขาบอกว่าไม่ค่อยฝนตกแต่ว่านี่ตกแล้ว หนักด้วยดู ทั้งหมอกทั้งฝนครับตอนนี้ เดี๋ยว มาดูอีกทีว่า จะไปไหนหรือทำอะไรได้บ้างนะครับกิจกรรมวันนี้อาจจะอีกทีหนึ่งก็คือเป็นกินข้าวเย็นเลยแล้วก็ ดูบรรยากาศค่ำคืนที่ Area ยี่สิบเอ็ด กันดูนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากดู ดูวิวไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็อันนี้เราก็ได้สั่งน้ำมาทานนะ อย่างอันเนี้ยผมสั่งเป๊ปซี่มามันมีไซส์ไซส์ L นะ อันนี้หกสิบบาท โอเคนะ ได้น้ำแข็งมาด้วยถังหนึ่ง น่าจะไม่เสียตังค์ แล้วก็อันนี้มันมีอ่างใช่ไหม เราก็สั่งที่เป็นลูกบอลมากับรัวของที่เป็นตีฟองครับ เป็นขวด เราสั่งแบบขวดมาขวดละสามร้อย ถ้าเป็นลูกบอลเนี่ย เขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยดี แต่ว่าได้สามลูกเนี่ยราคาสองร้อยบาท เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาตอนเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ดูบรรยากาศ ฟ้าก็จะปรุโปร่งหน่อย อันนี้เขาตีเกียร์ให้นะ นี่เขาเอาบาสโฟมมาให้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินทีเดียวใช่ไหมครับ
ไว้เช็คเอาท์ที่เดียวค่ะคุณลูกค้า
อ่าได้ครับ ขอบคุณครับ
วิธีตีจะอยู่ด้านหน้านะคะ
อ๋อ โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่เขามาเสิร์ฟให้ตรงที่ เราสั่งแบบขวดมา อันนี้ขวดละสามร้อยนะครับ ก็บอกวิธีตีด้วย นี่ดู ตีฟองทำความสะอาดอ่างน้ำกดสะดือ นี่ เขาบอกวิธีด้วย อันนี้สามร้อยบาท น่าจะเหมาะกับ จริงๆมันเอาไว้ของเด็กเล่นนะ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้ อันนี้น่าจะอ่อนโยนด้วย ผมโอเคอยู่ เมื่อกี้จะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ย พอเราแจ้งเขาเนี่ยว่าเอาน้ำอะไรมาเสิร์ฟเนี่ย หรือว่าฝนเมื่อหยุดเนี่ย เขาก็จะมาเคลียร์เช็ดกรีดน้ำรีดน้ำให้เราด้วยนะครับเนี่ย ก็จะเริ่มแห้งแล้ว หลังจากที่ฝนหยุด โอเคนะ ผมว่าบริการดีอยู่ ราคาน้ำต่างๆเนี่ย ผมว่ามันไม่แพงมาก เมื่อกี้ในไวน์ เอ้ย ใน ในตู้เย็นเนี่ยมันมีไวน์นะครับ อันนี้ไวน์ก็คิดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท แต่เราอาจจะไม่ทานนะ เราไม่ได้ทานแอลกอฮอล์กันนะครับ แล้วก็เราสั่งชาบูไปแล้ว สั่งที่ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า กับ เจ็ดเก้าเก้า เนี่ยต่างกันที่ว่าเนื้อตัวของเนื้อชาบูอะครับที่ให้มาเนี่ยมันจะต่างกันที่ สองร้อย กรัม ก็คือถ้า เจ็ดเก้าเก้า อาจจะประมาณ หกร้อย กรัม แต่ว่าถ้า เก้าเก้าเก้า ก็จะได้ แปดร้อย กรัมนะครับ เราก็เรามาสองคน แต่ว่าเราสั่ง เก้าเก้าเก้า ก็คือได้ แปดร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนที่ได้มาเป็นยังไงนะครับ เราสั่งกันตอน หกโมงเย็น เขาบอกที่เนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดโมง ห้าโมงครึ่งเนี่ย หกโมงเนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้ว ก็แต่เรามา เราเอาคิดว่า หกโมงดีกว่า เราจะได้แบบตามปกติเราทานตอนเย็นเราทานประมาณเย็นๆตอนนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าโดยรวมโอเค ไม่ราคาไม่นี่มาก ทุกอย่างที่สั่งมาเนี่ยก็คือไปคิดตอนเช็คเอาท์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนชาบูมาดีกว่านะครับ บ๊ายบาย อ่ะมาแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ หกโมงแล้ว เราก็สั่ง ชาบูมากินกัน ตอนนี้ได้ของกินแล้วนะครับ เป็นชาบูที่เราสั่ง อันนี้คือเซตที่เราสั่งนะครับ ก็คือชาบู เก้าเก้าเก้า อันนี้คือได้มาปริมาณแปดร้อยกรัม เขาบอกประมาณ ที่ทานได้ประมาณ สามสี่ คน อันนี้ดูก่อน จะได้เนื้อมาประมาณ รสชาติใช้ได้นะครับ ผมว่า น้ำซุปมันโอเคอะน้ำซุปตัวของทั้งสองอย่างอะ แล้วก็ตัวของเนื้อก็ผมว่าก็โอเคครับ แต่ผมว่าแอบจะน่าจะไม่อิ่มมั้ง แต่ยังดีขอให้ผักมาเยอะเนี่ย ให้ผักมาเยอะ แล้วก็กินคู่กับตัวของชาบู ผมว่า น่าจะพอได้ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่พอจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ผมว่าตอนนี้โอเค แล้วก็เนี่ยเรานั่งที่บ้านไวเฮาส์นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีโซนเนี่ยเห็นไหมจะมีโซนโต๊ะเนี่ย แต่เราไม่ได้ไปนั่งกัน แต่ว่าเรามานั่งกันตรงแบบเป็นมานั่งตรงนี้ เขาบอกนั่งได้ แล้วก็ เรานั่งดูวิวไปด้วย ดูเห็นวิว มีไหมราคาอย่างเงี้ยหายากเหมือนกันนะ เราค่อนข้างแบบส่วนตัว เรามี วิวอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับ จัดเต็ม จัดเต็ม โอเค ไป สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มแล้วหลังจากที่เราทานกันเสร็จนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตอนกลางคืนนิดหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็คือมันเห็นวิวกลางคืน เห็นหมอกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มาให้ดูว่าแสงกลางคืนเป็นยังไงนะครับ ก็มีไฟจริงๆอันนี้โคมมันน่าจะมีไฟนะ แต่ว่ามันไม่ติดอ่ะ แล้วก็มีไฟสีส้มตรงนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆ ไม่รู้เห็นอะไรไหม แต่อันนี้ให้ดูไฟในห้อง ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีไฟติด ประมาณนี้เนาะก็ มีแสงทางเดินอยู่นะอันนี้กลางคืนใครที่ จะเดินออกมาข้างนอกก็พอพอเดินได้นะครับมีไฟกลางคืนให้ดู ตามทางนะแล้วก็ นี่แสง ขาวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ สำหรับกลางคืนนะครับจะเป็นประมาณนี้ส่วนพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีหมอกตอนเช้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะมาตื่นทันดูหมอกกันหรือเปล่านะครับส่วนอาหารเช้าเนี่ย เราสั่งให้มาตอนประมาณแปดโมงเช้านะครับเดี๋ยวมาดูว่า ตอนแปดโมงเช้าเนี่ยเราจะมีอะไรทานกันนะครับแล้วก็ อันนี้ขอพูดรีวิวสั้นๆถึงเกี่ยวกับหมูกระทะเอ้ยไม่ใช่หมูกระทะเป็นชาบูที่เราทานกันนะครับเก้าเก้าเก้าคือผมว่ามันอิ่มนะถ้าเก้าเก้าเก้าผมแนะนำว่าถ้า ถ้าเราเป็นคนกินระดับหนึ่งหน่อยหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยผมว่ากินเก้าเก้าเก้าคุ้มกว่าเจ็ดเก้าเก้านะครับเพราะว่า พอเรากินคู่กับผักเนี่ยตอนแรกเหมือนน้อยนะพอกินคู่กับผักเนี่ยมันเอออิ่มอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ รสชาติเนี่ยผมว่ามันอร่อย จัดเต็มอยู่เหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีพวก ผงชูรสหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะหรือเปล่าแต่ว่าค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็อิ่ม คุ้มอยู่ผมก็ไม่ได้สั่งอะไรมาเพิ่มนะนอกจากแค่ชาบูเก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวเป็นอาหารเช้าเนี่ยเราก็มาดูว่าจะรสชาติหน้าตาเป็นยังไงนะครับส่วนคืนนี้ก็ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวน่าจะสองสักสามสี่ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนอนกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ บรรยากาศตอนกลางคืนอ่ะ ถ้าตอนเนี้ยเนี่ยได้ยินเสียงแมลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยระดับหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยน่าจะได้ยินมากกว่านี้นะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ค่อนข้างเงียบบริเวณตรงนี้นะครับเป็นบ้าน White House แต่จริงๆผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าไม่ใช่บ้าน White House หลังนี้ก็คือเป็นบ้านที่เป็น แบบอื่นนะครับเป็นฟิน A ฟิน B อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเสียงดังกว่านี้นะครับเพราะว่า จากตรงเนี้ยผมได้ยินห้องตรงที่อยู่ตรงนั้นนะเขาเปิดเพลงเสียงดังกันผมก็คิดว่าถ้าอยู่ข้างห้องกันกว่านี้ก็คือคงดังกว่านี้อีกอะขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังได้ยินเลยเออแต่แต่เหมือนกับว่าถ้าสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยเหมือนเขาก็ขอความร่วมมือให้ให้เสียงเบาลงนะครับแล้วก็ อ่ะก็เดี๋ยว มาดูกันว่าสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเรา มีอะไรทานกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดูกันพรุ่งนี้เช้าเราจะทานดูหมอกกันหรือเปล่านะครับไปไปดูกันนะครับพรุ่งนี้ป้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ นี่หกโมงสิบห้านาที หกโมงสิบห้านาทีที่นี่แอบเช้าเร็วมากเลยครับ แดดออกแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า มันเพิ่งฝนตกไปนะครับ แล้วก็ ที่นี่น่าจะเห็น พระอาทิตย์ขึ้น เร็ว เร็วๆมากๆอันดับต้นๆของแถวนี้ครับ มันก็เลยทำให้เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างเร็ว อย่างตอนเนี้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแบบสูงเลยด้วยเนี่ย แต่ว่า น่าเสียดายที่อันนี้เราไม่เห็นหมอกเลยนะครับเนี่ย ไม่มีหมอกเลยนะ แต่เดี๋ยวผมให้ดูวิวก่อน พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนี่หกโมงสิบห้านะครับ โอ้น่าเสียดายเราไม่เห็นหมอกเลย อันนี้ให้ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศตอนนี้ก่อนละกัน อากาศตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับวันนี้เป็น วันที่สิบเอ๊ะวันนี้วันเป็นวันที่สิบ สิบมิถุนาสิบ สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับก็ ไม่ร้อน แต่ว่าแอบเย็นๆอยู่ ยี่สิบกว่านะครับ น่าเสียดายแล้วไม่เห็นหมอกแต่เดี๋ยว ช่วงประมาณแปดโมงเรามีนัด ให้มาส่งอาหารเช้ากันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอาหารเช้า จะเป็นยังไงละกันสำหรับ เช้าวันนี้ก็ไม่เห็นหมอกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพ บรรยากาศของยามเช้ามาให้ดู ใน นั้นแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ได้อาหารเช้ามาแล้วนะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นข้าวต้มนะครับแล้วก็ มีเป็น แฮมกับไส้กรอกนะครับแล้วก็มีขนมปัง เอ้ยแล้วก็มีน้ำส้มให้เรามาแก้วหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขา บอกว่าถ้าถ้าเราไม่อิ่มแล้วขอแจ้งทางแชทเขาไปเพิ่มได้นะครับก็ ลองดูก่อนว่าจะพอ ท้องตอนเช้าหรือเปล่านะครับ อันนี้เราสั่งกันมาตอนประมาณแปดโมงก็ อย่างที่เห็นน่ะ แดดมาแล้ว แต่แต่ก็ยังไม่ร้อนมากนะครับก็โอเคอยู่ ดูอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวลองขอทานกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีหนึ่งตอน สายๆแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับผมขอทานก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของกลับ บ้านกันแล้ว ก็เดี๋ยวอันนี้ผมมารีวิวสรุปแบบ คร่าวๆ แต่ว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วกันนะครับ ก็ขามาเนี่ยเอาตั้งแต่ขามาเลยแล้วกัน ก็คือขามาก็ เราสามารถเช็คอินได้ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนขากลับนะเดี๋ยวว่าจะถ่ายคลิปตอนขาเข้าขาออกของที่นี่นะครับ อีกทีหนึ่งแล้วครับ คือเข้ามาได้สองโมงครึ่งแล้วก็เข้ามาพัก แล้วก็สามารถที่จะสั่งชาบูอะไรต่างๆได้เนี่ย แล้วก็ ทานกันที่นี่นะครับ ก็ เริ่มทานได้เลยตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับครัวปิด ก็อย่างที่เมื่อวานเมื่อคืนเราทานนะครับ ก็ชาบูก็รสชาติก็โอเคนะ ราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็จริงๆมีเมนูอื่นที่เป็นพวกกับข้าวอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาถึงที่ภูเขาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องกินพวกชาบูหมูกระทะเนาะ เราก็เลยสั่งทานกันที่ที่นี่นะครับ แล้วก็ เราขอพูดถึงภาพรวมของห้องก่อน ห้องเนี่ยก็คือเตียงเป็น king เป็น queen size นะครับ เป็นห้าฟุต แล้วก็มีโซฟา มีน้ำอะไรต่างๆเนี่ย อย่างห้องเนี้ยมีน้ำสี่ขวดนะครับ แล้วก็มีขวดไวน์เลย แต่ว่าเราไม่ได้กิน เพราะถ้า ทานไวน์เพิ่มเนี่ยก็คือจะสามร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบระบบแก๊ส ก็คือถ้าจะใช้ทำน้ำอุ่นเนี่ยก็คือเป็นเป็นแก๊สนะครับ ก็ถ้าใครแบบมองว่ามันอันตรายหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะ จุดเนี้ยอาจจะซีเรียสนิดนึงก็มันเป็นแก๊สนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านนอกก็คือทานอาหารเช้าข้างนอกนะครับ หรือว่าทานตอนเย็นเนี่ยเราก็เลือกทานข้างนอกได้ นะครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรา แล้วก็มี มีที่เป็นของแคปซูลนะครับ ที่เป็นกาแฟของ Starbucks ก็โอเคนะ ผมลองทานแล้วได้ประมาณ คือมันเป็นของเอสเปรสโซ่ครับ มันได้ปริมาณนิดนึงอ่ะ แล้วก็ได้ความเข้มข้นของของตัวของแบรนด์มันด้วยนะครับ ส่วน โฟม ก็ถ้าสำหรับใครที่ต้องการได้วิวได้บรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ได้เล่นกับฟอง ตรงนี้ด้วยก็เล่น เมื่อเช้าก็เล่นกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้ได้ feel อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ ในส่วนเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปแล้ว ก็โดยรวมแล้วที่นี่เป็นที่พักชื่อว่า Area ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เราพักกันในราคาที่ สี่พันเก้าร้อย บาท นะครับ ก็จากปกติประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะ เท่าที่ผมเห็นในเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เห็นเขาว่าถ้าเป็น น่าจะเดือนไหนก็ไม่แน่ใจ เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้ให้มันแบบน่าจะตรงตามแบบสถานการณ์ของของอากาศด้วยนะครับ ก็ถ้าเอาภาพรวมแล้วเนี่ยผมผมผมว่าโอเค แล้วก็ ถ้าถ้ามีกิจกรรมมากับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย จริงๆห้องเนี้ยมันพักได้ทั้งสี่คนนะ แต่เราพักกันแค่สองคน อย่างอันเนี้ยเห็นอยู่ก็คือข้างบนเนี่ยมันพักได้อีกสองคนนะครับ แต่เรา มากันแค่สองคนก็เลยไม่ได้ ใช้บริเวณข้างบนนะครับมาก็เดี๋ยวขากลับเนี่ยเดี๋ยวผม ถ่ายภาพตอนเข้าตอนออกให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาใช้เส้นทางไหนนะครับเดี๋ยวแล้วก็มัน เส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผมจบรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวเราไปให้ดูว่าทางที่เรามันมาขามากับขากลับเนี่ย ทางมันลำบากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูกันไปไปดูกันเลย อันนี้คืออากาศแห้งๆนะยังไม่ได้แบบมีฝนมีอะไรนะครับ เหมือนทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาแนะนำว่าถ้า จะขึ้นมาเนี่ยก็คือ ถ้ารถโหลดต่ำๆเนี่ยเขาไม่แนะนำนะก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ทางแชทได้เลยว่าให้ ขึ้นมารับลงมารับให้หน่อยนะครับเพราะว่าทางมันจะเป็นหลุมบางจุดนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ หน้าเวลาพอมันเป็นหลุมเนี่ยหน้ามันจะจมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแอบลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้เราเป็นรถนิสสันคิกนะอย่างที่รู้กันคือมันก็จะทรง เอส ยู วี มันจะสูง ขึ้นมาหน่อย ดูดูนี่ ค่อนข้าง ใช้ได้ อ่าอันนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวอันนี้ จุดสูงสุดเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวยังไปต่อ อันนี้ทางวันเวนะครับเหมือนขึ้นเป็นเวลา เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้ เป็นหลุม แล้วก็ พยายามประคองหน่อยนึงแล้วกัน โอ้ ถ้ามีคันหน้าติดก็คือเราก็ต้องต่อเขาหน่อยนะอันนี้ยังดีเขาลงไปหมดแล้วครับเราไปคันสุดท้าย ก็ไม่ต้องรีบอะไร ขาขึ้นมาขอให้เช็คอินบ่ายสองครึ่งก็คือเราก็ไม่ต้องแบบ กังวลเลยว่าจะมีคนมา โอเค โอ้มีแบบล้อฟรีด้วยนะ โอเค เข้ามาประมาณน่าจะ สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับ จริงๆถ้ามาตามแมปอะถึงเลยเหมือนกันแต่ว่าอาจทางมันอาจจะดูน่ากลัวว่าแบบมันใช่เหรอทางเข้าเนี่ย เออตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจแต่แบบ พอดีเจ้าหน้าที่เขาทักแชทมาก่อนแล้วเขาให้ ให้ดูภาพตอนทางเข้าก็เลยอ่ะลองเข้าไปดูเออมันใช่ตามที่แมปมันบอกจริงๆด้วย อ่า นี่อ่ะ อย่างที่เห็นก็ยังวันเวย์ตลอดทางทางเข้าก็ยังดูแบบ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นทางออกทางเข้าอยู่เลยอ่า โอเค โอเค เราใกล้ถึงทางออกแล้วเพราะเราเห็นที่พักตรงนี้ อันนี้คือทางเข้าทางออกของเรานะบอกไว้ก่อนคือมันก็จะแบบดูลำบาก เนี่ยถ้าหน้าต่ำๆมันก็จะตรงนี้ไม่ขึ้นไง
เลี้ยวขวา
อืม โอเค นี่คือทางเข้าทางออกนะคือมันก็จะแบบ
รถมารถมา
อย่างเงี้ยตลอดทางอ่ะเออ บอกเลยว่า ถ้าหน้า รถหน้าเตี้ยๆหรือคันเตี้ยๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขาลงมารับดีกว่าแต่ว่าเราอันนี้เราเป็น เอส ยู วี เราก็ค่อนข้างที่จะเออพอขึ้นไหวนะครับ ก็ใช้ความชำนาญนิดนึงในการเข้าที่พักนะแล้วก็ออกที่พัก ก็โอเคครับจบรีวิววันนี้ไปแล้วกันนะครับของ
ระวังระวังระวัง
Area ยี่สิบเอ็ด นะครับก็เราพักกันมาหนึ่งคืนแล้วก็กำลังจะกลับแล้ว โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย